จนเครียดกินข้าวเหนียว จนเครียดกินข้าวเหนียว เบื่อจะแย่อยู่แล้วเนี่ยเปิดร้านขายอาหารตามสั่งไม่มีใครมากินเลยจนต้องกินข้าวเหนียวทุกมื้อทุกมื้อแล้วเนี่ยผอมโซจะแย่แล้วเห็นไหมลูกที่บ้านก็ต้องเลี้ยงยังไม่มีเงินไปส่งค่าเทอมเลยไม่รู้จะทำยังไงโอ๊ยจนเครียดกินข้าวเหนียว
ลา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 อุ๊ยป้าคะป้าขายอาหารเหรอคะ
อุ๊ยมีลูกค้าแล้วมีลูกค้าแล้วใช่จ้ะใช่จ้าจะสั่งอะไรเหรอจ๊ะ
อ๋อหนูอยากกินกุ้งเทมปุระอาหารมีไหมคะมีไหม
โอ้ยกุ้งเทมปุระป้าขายอาหารตามสั่งจะไม่มีได้ไงเรา
โหป้าก็หนูอยากกินกุ้งเทมปุระป้าไม่มีหนูก็ไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้ยเครียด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 อุตส่าห์มีลูกค้ามาคนนึงก็จะมาอยากกินกุ้งเทมปุระที่เราไม่มีขายอีกทำไมชีวิตเรามันช่างแสนรันทดขนาดนี้เจ้าพระคุณพระผู้เป็นเจ้าช่วยลูกสาวด้วยเถิดขอให้ชีวิตลูกสาวมีเรื่องดีๆขอให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะๆด้วยเถิดโอ๊ยจนเครียดกินข้าวเหนียว ฮะนี่มันครกนี่นะครกอะไรเนี่ยร้านเราไม่เคยมีครกแบบนี้มาได้ยังไงเนี่ยโอ๊ยอะไรเนี่ยฮะมีป้ายด้วยครกวิเศษหรือว่าพระเจ้าจะประทานครกวิเศษมาให้เรา แล้วมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยมีวิธีใช้ไหมเนี่ยโอ๊ยอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ๊ย อะไรหล่นใส่หัวนี่ไง อะไรเนี่ย วิธีใช้ครกวิเศษถ้ามีครกนี้แล้วจะทำอาหารได้ทุกอย่างโหเยี่ยมเลยขอบคุณค่ะพระเจ้า เอ๊ะเรามีครกไม่มีสากทำยังไงอะเนี่ยดูคู่มือกันดูคู่มือกันอ๋อตรงนี้ไงคาถาเสกสากเขาบอกว่าต้องท่องคาถา ไหนไหนคาถาว่าไง Baby shark ตืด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  baby shark ตืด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  baby shark โอ้โหสบายมากตืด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  baby shark baby shark ตืดตืดตืด baby shark ตืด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  baby shark ตืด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  baby shark ฮะมาแล้วโอ้ นี่เราเสกสากมาได้แล้วโหยคาถา baby shark ได้ผลจริงๆด้วย
ลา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 อุ๊ยป้ามีของด้วยป้าขายส้มตำเหรอคะ
อุ๊ยลูกค้ามาแล้วใช่จ้าป้ามีครกจะซื้อส้มตำใช่ไหมป้ามีส้มตำนะ
เปล่าค่ะหนูไม่ได้อยากกินส้มตำหนูอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ป้ามีหรือเปล่าคะ
อีกแล้วลูกค้าคนนี้กวนจริงๆเลยพอเรามีครกก็จะไม่กินส้มตำจะกินแฮมเบอร์เกอร์แล้วมันจะมีได้ไงเล่าอุ๊ยมีสินี่มันครกวิเศษนี่นะ มีจ้าเดี๋ยวป้าทำให้นะรอสักครู่
โอ้โหป้าทันสมัยจังเลยมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยเดี๋ยวหนูรอนะคะ
จ้า แฮมเบอร์เกอร์ทำยังไงแล้วเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ นี่ไงเจอวิธีทำแฮมเบอร์เกอร์แล้วให้เอาอะไรก็ได้ใส่ลงไปในครก แล้วก็ตามด้วยใส่ผมของคนที่สั่งลงไป3เส้น ตามไม่เข้ากันก็จะได้เป็นแฮมเบอร์เกอร์โอ้ยง่ายนิดเดียว แล้วเราจะทำยังไงถึงจะได้ผมยายเด็กคนนี้เนี่ย
โอ้ยจะได้กินแฮมเบอร์เกอร์แล้วอุ๊ยจะคันหัวจังเลยไม่ได้สระตั้งหลายวัน
คุณลูกค้าคะคันหัวเหรอคะ ทางร้านเราอ่ะมีบริการพิเศษช่วยเช็คสุขภาพผมนะเนี่ยเห็นผมแบบเนี้ยหนังหัวอาจจะกำลังมีปัญหาก็ได้ยิ่งคันหยิกๆๆแบบเนี้ยไม่นานหัวล้านเต็งเน่งเลยนะเนี่ย มาป้าช่วยดูให้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เหม็นเชียวนะเนี่ย นี่แน่
โอ้ยป้าคะป้าทำอะไรหนูเจ็บ
อุ้ยป้าไม่ให้ทำเลยค่ะพอดีบนหัวหนูมีเหาป้าช่วยดึงเหาออกไหมคะ
โอ้ยไม่เอาแล้วหนูเจ็บหัวไปหมดแล้วป้าทำแฮมเบอร์เกอร์ให้หนูกินดีกว่าค่ะโอ้ยเจ็บจังเลย
โอ้ยได้มาเพียบกี่เส้นแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 10 กว่าเส้นโอ้ยใช้แค่3เส้นทิ้งๆนี่ใส่ลงไปเลยก็ใส่อันนี้แล้วกันนะนี่ก็ตำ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  โห เป็นแฮมเบอร์เกอร์เลยจริงๆด้วย คุณลูกค้าค่ะ เสร็จแล้วค่ะแฮมเบอร์เกอร์เสร็จแล้วค่ะ
ใช่แล้วเหรอคะไหนเหรอคะ
นี่ค่ะแฮมเบอร์เกอร์
ขอบคุณค่ะ อร่อยมากเลยป้านี่มีฝีมือจริงๆเลยนะคะกินเมนูนี้เสร็จแล้วอยากกินเมนูอื่นเลยอ่ะป้ามีสเต็กไหมคะ
สเต็กเหรอรอแป๊บนะคะรอแป๊บนะคะ สเต็กสเต็กสเต็กมีไหมเนี่ยสเต็ก อ่ะนี่ไงวิธีทำสเต็ก มีค่ะมีสเต็กด้วยเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะคะ
อุ๊ยดีจังเลยค่ะป้าทำเร็วๆนะคะ
วิธีทำสเต็กใส่แกะ1ตัวฮะ แกะ1ตัวแล้วเราไม่มีแกะทำยังไงเนี่ยอุ๊ยอุ๊ยเรามีตุ๊กตาแกะนี่นา ใช้ได้เหมือนกันแหละใส่ไปเลย แล้วก็ใส่ผัก3สีตำไม่เข้ากันผัก3สีผัก3สีนี่แครอทสีส้มผักอะไรอีกเฮ้ยผักอะไรเนี่ยนี่แตงกวาสีเขียวเฮ้ยนี่มะเขือเทศสีแดงตำให้เข้ากัน หมดยังเนี่ยวิธีทำหมดยังเนี่ยฮะ ต้องใส่ก้นไปด้วย5 ทีโอ้ยอะไรกันเนี่ย1 2 3 4 5ฮะ มาแล้วเนื้อสเต็กโอ้ หอมมากหอมสุดๆจัดจานซะหน่อยก็กินอร่อยได้เลยนี่ ใส่ผักสดๆลองจานนี่สัก2 อันเลยอุ้ยสุดยอดนี่ได้แล้วค่ะคุณลูกค้า สเต็กเนื้อแกะเลยนะคะเนี่ย
โอ้โหน่ากินชะมัดเลยค่ะป้ากินเลยนะคะ โอ้โหอร่อยมากเลยป้านี่มีฝีมือทำอาหารมากเลยค่ะ
อร่อยใช่ไหมล่ะอยากกินอะไรอีกไหมจ๊ะ
โอ๊ยโอ๊ยแป๊บนึงนะคะป้าผักติดฟันค่ะออกมาได้แล้วค่ะเย้ โอ้โหป้านี่เก่งเลยนะคะ สั่งอะไรก็ทำได้หมดเลยหนูอยากกินวาฟเฟิลซูชิซาลาเปา แล้วก็ลูกชิ้นปิ้งค่ะป้าทำออกมาได้หมดเลยไหมคะ
โอ้ยสบายมากค่ะง่ายนิดเดียวรอเดี๋ยวนะคะ วาฟเฟิลซูชิซาลาเปาลูกชิ้นปิ้งใช้อะไรบ้างเนี่ยสบายมาก ต้องใส่ดอกไม้กลีบดอกไม้ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหป้าลีลาทำอาหารของป้าสุดยอดมากเลยค่ะ
แล้วอาหารก็อร่อยด้วยนะจ๊ะชิมเลยสิจ๊ะ
โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้ก็อร่อย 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 อร่อยหมดเลยค่ะป้า
ใช่ไหมล่ะจ๊ะบอกแล้วร้านป้าอร่อยทุกอย่าง
ป้าทำอาหารถูกใจหนูมากเลยค่ะพอดีแบบหนูไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเนี่ยค่ะหนูให้ไปเลยค่ะทั้งหมดนี่ไม่ต้องทอนค่ะ
ให้หมดนี่เลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห เยอะมากเลยอะเนี่ยได้ตังค์หมดนี่เราก็รวยแล้วสิเนี่ย
ยังไม่พอนะคะป้าพอดีหนูมีที่คือแบบตอนนี้หนูหาเชฟไม่ได้เลยแล้วก็ไม่มีใคร owner และหนูก็เบื่อหนูอยากได้ owner ใหม่ดังนั้นหนูจะยกร้านทั้งร้านให้ป้าเลยค่ะ
ฮะมีที่ใจป้าไปเป็นเจ้าของร้านอาหารโอ้ยขอบคุณมากเลยหนูโอ้ยเรารวยแล้วเรารวยแล้วเรารวยแล้วของดีพิเศษจริงๆเลยโอ้ยขอบคุณนะคะพระเจ้าขอบคุณนะคะ
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ